ถึงสวีเดนแล้ว
ฟันเหรอ
คันหล่อค่ะ
ฟันหลุด หนูฟันหลุด
Kuka tykkää
หนูฟันหลุดค่ะน้องดึงฟันหลุดเลยดู นี่จริงดู นี่จริง เหมือนน้องจริง
ว้าวลูมี
Iti, hyvää yötä kaikille! Nähdään huomenna perjantai sunnuntai!
Maanantaina.
Maanantaina, hei hei!
ผมก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคน โอ้โห คน พ่อเอาขนมสุก ดีไหมคะ
Lisää käännä. Oli ulkopuolella.
ทีนี้ต้องขับตรงๆลูก เดี๋ยวตกแล้วตกคลองพี่ลูมิ
Älä hakkaa. Isi tekee. Odota.
โอ้โหจับดีๆลูก
Mikä tämä vai? Mikä Rossi? Nopeasti, Lossi.
ยอล
Niin. Odota, hei kato täällä.
อ้าวเฮนรี่ onko se loppu? Lumi loppu.
Loppu jo.
เอาฮุโกะอายา
ให้หนูไม่ทำให้หนู
ทำอะไร
Hugo tää kaasu.
ทำอะไร
Nyt
เดี๋ยวก่อนรอน้องก่อนสิ
Tää liikkuu pois. Nyt täytyy koko ajan.
ไปเลยฮุโก้ไปเลยฮุโก้ไปเร็วเร็วเร็ว ฮุโก้เร็วเร็วเร็ว
Älä.
ฮุโก้ฮุโก้เร็วเร็ว โอ้โห ทำไมฮุโก้ยกเท้าอ่ะ
Ei kovaa.
เอาแม่ยืนถ่าย ตลกอ่ะตลกแม่ ลูกตัวเองนั่นแหละตลกอ่ะ
Nopeammin. Hugo, älä laita käsiä. Nopeammin. Loppu.
เย้
Hugo.
แต่ฮุโก้ โกโบโรอิจิ
Odota, Hugo, kädet pois. Hugo, nopeasti. Lumi, älä laita käsiä.
ฮุโก้เร็วๆลูกเร็วๆฮุโก้เร็ว ฮุโก้เร็วครับเร็วเร็วๆครับ เร็วเร็วครับลูกเร็ว
Sattuuko? Älä laita.
ฮุโก้เร็วๆ ลูมีไม่ควรน้องลูก
Nopeasti. Leo, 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 leo.
ฮุโก้ใช้สองมือเลยลูกสองมือเลย
Leo, leo.
ไม่ช่วย
Harmi.
โก้ครับ โก้ครับ ดูอะไรครับ
Kyllä ne voi mennä, siis väreet menee lämpimäksi.
ไปลูมิ
Saanut tommosen meidän rannasta silloin.
ไปก็ลูมิเดินไป ไปเดินลูก
ต้องขอ
เอ้ยหนัก หนักกันเนี่ย ฮุโก ฮุโกครับ ฮุโกครับ คืออะไรอ่ะ อุ้ย ปลาตัวใหญ่มากเลยทุกคน
หนูกลัว
ว้าว มันมีเรือด้วยเรือเก่าเห็นไหมนั่น เห็นไหม
เรือ
กลัวไหมไม่กลัวหรอกลูก
เรือเก่า
เออ
เฮ้ยแม่ดู
ใช่เรือมานั่นมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มันมาหาหนูแล้วนั่นน่ะดูดิดูดิดูดินั่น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  นั่น นั่นมันมาแล้ว อุ้ยฮุโก้มันมาหาฮุโก้แล้วอุ้ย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  อุ้ย
นี่มาหาหนูอันนั้น
อุ้ยอันนั้นก็มาหาหนูฮุโก้ชอบเลย ชอบไหมครับ
ไม่ชอบหนูกลัวน้ำ
หนูกลัวเหรอลูกทำไมอะครับ
กลัวมันเปล่า
มันเป่า ไหน
หนูกลัว
อู้ไปเดินเลย
Pitää mennä tänne.
ไปทางนู้นสิ
Mihin haluat mennä?
มี
Ui.
มี
Ei sinne voi mennä.
Ja, der hat so ein bisschen schmunzeln. Und jetzt kommt noch einer. Ich weiß nicht, ob das der Chef ist. So eine Wachablösung.
Befäl och andre män. Mör. På axeln. Gevär. Avlösning. Avlösning. Hopp. Rättning. Rättning. Framåt.
กูโก ก่อนหัว วิดีโอ Kato on hyvä.
Näkisi
Näkee tätä. Hugo, kato mihin ajat. Hugo, kato.
ฮุโกกัตโตลูกแฮนเตียดะเฮนริ
Kato, hei.
ฮุโกกัตโตลูก Kato.
Mitä sä, Jussi, ajoit päälle?
ลูนี่
Paina kaasua. Paina kaasua.